ครับ อันนี้ก็ส่ง ที่วางฉากนะครับ เดี๋ยวจะลอง เล่นให้ดูก่อน ก็เกมมันเป็นแบบว่าเหมือนมันบังคับทางเดินนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็อ่าน บอร์ด จะเป็นคลิกหรือกดปุ่มเพื่ออ่าน แล้วก็เดินไปตามทาง ครับ เดินไปตามทาง บังคับให้เราเดิน พอเดินไปตามทาง แล้วก็จะเจอพวก monster อยู่ตามทางนะครับ ก็ การควบคุมก็จะเป็นแบบใช้ ปุ่มลูกศรหรือว่า WASD นะครับ ในการเดินตัวละคร แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นแบบไอ้ survival shooter ครับ ก็คือ พอเราเอาเมาส์คลิกอะแล้วมันจะใช้ skill ครับ แต่ว่า เราต้องกด เลือก skill ก่อน แล้วเราก็กด คลิก แล้วมันก็จะเป็นแบบ เหมือนวงแหวนเวทอะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันเป็นแบบสพง sphere อะไรประมาณนี้ครับ ก็คลิกมันก็จะเป็นวงกลมประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ กดคลิกตุ๊บมันก็ตูมตามอะไรอย่างเงี้ย ก็ พอแบบผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผ่าน monster เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น warp นี้ก็จะเป็น warp นะ พอเราเข้า warp ไป ปุ๊บ ทีนี้ก็จะมาเจอบอส พอเราสู้บอสเสร็จก็จะเป็นอันจบ ก็คือเหมือนประมาณว่า ถ้าทำต่อก็จบจากตรงนี้ก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าเข้าไปในเมืองหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมยังไม่มี access เหมือนอันนี้มันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ tutorial เหมือนว่าเป็นแบบสอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเกาะ ตรงนี้จะเป็นเกาะอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างมันจะเป็นที่เราเดินมาตอนแรกครับ เกมก็จะประมาณนี้ ผมก็ เป็นฉากอะครับ เป็นฉากแบบว่า วาง ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างนี้หรือเปล่า พอดีกล้องมันดูแบบเป็น bird view อะครับ แล้วแบบ มันเห็นต้นไม้รอบๆเนี้ย แล้วผมก็เลยต้องวาง ไว้ให้มันทั่วๆหน่อย ทีนี้พอขึ้นไปบนเกาะข้างบนเสร็จปุ๊บ ผมอยากให้มันเป็น background เป็นข้างล่างไง ทีนี้มันก็อ้าวเห็นพื้นที่โล่งๆแถวนี้ก็ไม่ได้ก็ต้องวางต้นไม้ให้หมด มันก็เลยออกมาแนวๆนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้อันนี้มันจะช่วยได้เปล่า พี่แอร์เขาบอกมา ก็คือจะเห็นแค่ ส่วนที่กล้องเราฉายไปครับ นี่ ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ แต่จริงๆมันยังอยู่นะครับ นี่ หน้าชัดหลังเบลอ ก็ประมาณนี้ครับ